ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกับรถก่อสร้างจิ๋วกันนะคะ เราจะมาเล่นรถก่อสร้างจิ๋วกัน รถเจาะ ว้าว ไหนข้าจะเจาะดินลงไปให้มันทะลุเลย เสียงข้าจะเป็นแบบนี้นะ ไหนคำหมุนได้ด้วยนะตุ๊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 ตรง เนี่ยอ๋อตุ๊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  ตุ๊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 ตึ้งนี่หน้าที่ค่ะ คืองานเจาะยกให้ข้าเลยค่ะ เก่งที่สุดแล้ว ส่วนข้างานเกรด นี่เกรดดินข้าถนัดมากเลยตูน นี่ งานเกรดดินต้องยกให้ข้า นี่เห็นไหมจากดินไม่เรียบ ของข้าเรียบหมดทุกอย่างเลยนอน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  นอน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  ข้าคือรถเกรด ส่วนข้ารถเกรดเหมือนกันแต่ข้าต่างจากพี่ข้าคือข้ามีอยากตรงนี้นะ แล้วข้าก็เป็นคันจิ๋วน่ารักช้าช้า งานของข้าคือเกรดดินเหมือนกันนี่แต่ข้าตักได้เยอะกว่าเจ้านะ อืมนะ ว้าเห็นไหม อืม ส่วนข้าหน้าตาแบบนี้ข้าคือรถบด ข้าคือรถบดนะงานบดงานทับถมข้าถนัดมากเลย อืม ส่วนเรารถบรรทุก อะไรที่เอาไปเทหรือว่าตัก ดินขนของข้าถนัดมากเพราะข้าคือรถบรรทุกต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 ุก ส่วนเรา คอยาวๆแบบนี้ไม่ใช่ยีราฟนะจ๊ะค่ะเราคือรถตักดินรถแมคโครนั่นเองยกให้เราเลยแน่ แน่ นี่ อืม ส่วนเรา ยาวๆสองท่อนแบบนี้คือรถเกษตรนี่นี่ตัวนี้คือเกี่ยวข้าวนะอันนี้คือเอาไว้ เห็นไหมเราทำเป็นตัวอย่างแล้วของเราคือแบบนี้ โอเควันนี้เราลากันไปก่อนเรามาสาธิตวิธีการใช้ของเราให้พวกเจ้าด้วยน้องๆดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย